โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKLzz นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Sausage Man นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูซีซั่นพาร์ทใหม่ในอัปเดตใหม่ซีซั่นที่ 2 กันนะครับ มีไอเทมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ
ใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็ว ต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile พับจีไส้กรอกหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมาย มีโปรโมชั่นให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับ สนใจคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ Let's go.
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับ มีราคาทั้งหมด 4 ระดับนะครับ Supporter Level 1 20 บาทต่อเดือน Supporter Level 2 50 บาทต่อเดือน แอดมิน 300 บาทต่อเดือน VIP 1,000 บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลาคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้อิโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ สมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูซีซั่นพาสใหม่กันครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ทำการอัพซีซั่นพาสไปเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากอัพเลเวลซีซั่นพาสนะครับสามารถอัพได้นะครับ ถ้าใครอยากอัพตัวพรีเมียมก็อัพได้นะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะซื้อเลเวลพาสก็ซื้อที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ1เวลต่อ 80 candy นะครับก็เพิ่มตรงนี้ได้เลยครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็จะมีภารกิจซีซั่นพาสนะครับต่างๆนะที่มาในซีซั่นนี้นะครับมีทั้งหมด 7 สัปดาห์นะครับจะมีภารกิจรายวันนะครับภารกิจรายสัปดาห์ประมาณนี้เลยครับทุกคนพอเข้ามาในซีซั่นพาสนะครับทุกคนนะเราก็จะเห็นเซตผู้บัญชาการกาแล็กซี่มาเป็นอันดับแรกเลยนะครับทุกคนนะชุดนี้จะอยู่ในเลเวล100นะครับเป็นชุดที่สวยมากนะเดี๋ยวผมพาไปดูชุดแรกก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไม่ดูตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้เลยแล้วกัน เราจะได้รู้นะครับว่าชุดที่เราได้หรือว่าไอเทมที่เราได้ทั้งหมดมันมีกี่อย่างนะครับอย่างเซตตำนานเซตแรกนะครับเราจะได้เซตตำนานมา 4 ชิ้นนะครับทุกคนนะอันแรกครับเราก็จะได้ skin ไส้กรอกน้อยหรือว่า Sausage Man น้อยครับเวลาเราน็อกนะครับตอนนี้ก็จะมี skin ในซีซั่นนี้แล้วครับซึ่งสวยมากครับจะเป็น skin ออกแนวเหล็กๆหน่อยนะครับทุกคนนะแนวอวกาศนะครับส่วนค่าความอร่อยก็อยู่ที่ 675 นะเป็นค่าความอร่อยที่สูงสุดในซีซั่นพาร์ทนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเซตผู้บัญชาการกาแล็กซี่นะครับชุดนี้สวยมากนะครับทุกคนนะเป็นชุดที่ผมชอบมากนะตัวเลเวล100นะครับค่าความอร่อยอยู่ที่ 565 นะครับจะมีความเป็นระยิบระยับหลังชายเสื้อนะครับสวยมากตัวนี้ต่อไปนะครับจะเป็น skin ส้อมนะครับจะเป็นประแจจักรกลนะครับค่าความอร่อยอยู่ที่ 600 นะครับต่อไปจะเป็น skin ปืนของ SKS นะครับตัวนี้จะเป็น skin ผู้พิทักษ์กาแล็กซี่นะครับสวยมากครับจะมีแสงออกมาจากกลางตัวปืนนะครับจะเป็นออกแนวแบบเหล็กๆเลนๆนะตัวนี้นะสวยมากนะค่าความอร่อยอยู่ที่ 750 นะครับต่อไปเซตมหากาพย์นะครับที่เราจะได้ในซีซั่นพาร์ทนี้นะครับอย่างแรกก็ได้ชุดนะครับทุกคนนะชุดเป็นเซตทหารจักรกลนะครับค่าความอร่อยอยู่ที่ 360 นะครับเป็นชุดที่แบบเท่เลยนะครับออกแนว robot หน่อยนะครับต่อไปชุดที่2ครับมีชื่อว่าเซตแนวหน้าคล่องแคล่วนะครับตัวนี้นะครับเป็นเซตของผู้หญิงนะครับซึ่งสวยมากนะครับจะเป็นออกแนวแบบอวกาศนะครับตัวนี้นะเป็นเซตอวกาศนะครับรอบนี้นะครับมีค่าความอร่อยอยู่ที่ 140 นะครับต่อไปเป็นชุดของแนวหน้านักการบินนะครับชุดนี้เท่มากนะครับตัวนี้จะมีค่าความอร่อยอยู่ที่350นะครับต่อไปจะเป็น skin ปืนนะครับ skin ปืนของปืนกลเลเซอร์นะครับลายพรางสายฟ้านะครับจะมีสายฟ้าระยิบระยับตามขอบปืนครับและตัวเลขตรงนี้นะครับสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับสวยมากนะครับจะมีค่าความอร่อยอยู่ที่250นะครับต่อไปนะครับเป็น skin ปืน Kiss Vector นะครับจะมีลาย skin เป็นแฮมจินะครับทุกคนนะตัวนี้น่ารักมากนะครับกินขยับได้นะต่อไปเป็น skin ปืนของ P90 นะครับพลังงานเพิ่มพูนนะครับตัวนี้ ออกแนวอวกาศเลยนะครับทุกคนมีไฟพ่นออกมาจากตัวปืนด้วยนะครับถือว่าแจ๋วมากเลยนะครับตัวนี้จะมีค่าความอร่อยที่250นะครับต่อไปก็จะเป็นเครื่องร่อนนะครับล้อบินแฮมจินะครับตัวนี้โอ้ยน่ารักมากนะครับทุกคนนะครับสำหรับใครที่ชอบแฮมสเตอร์แฮมจิพวกนี้นะครับดูดิครับมีการบังคับอยู่บนเครื่องร่อนเราด้วยนะน่ารักมากเลยครับทุกคนนะมีค่าความอร่อยอยู่ที่200นะครับต่อไปก็จะเป็นเครื่องร่อนอีกอันนึงครับก็จะเป็นเครื่องร่อนเรือรบมินิครับตัวนี้โอ้โหเท่มากครับมีแขนออกมาจากเรือรบด้วยนะครับค่าความอร่อยอยู่ที่200นะครับต่อไปก็จะเป็นกล่องศพนะแบบจักรกลนะตัวนี้ค่าความอร่อยอยู่ที่75นะตัวนี้ออกแนวเหล็กครึ่งหนึ่งนะเป็นเหล็กเหล็กเหล็กครึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับถือว่าได้เลยครับต่อไปก็จะเป็นกล่องศพเหมือนเดิมฮะจะเป็นขาดใจบนฟ้าสูงนะตัวนี้นะชื่อ skin นะครับถือว่าเท่นะมีถังแก๊สอยู่ข้างหลังด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นท่าทางนะทุกคนนะท่าทางใหม่นะครับ โหเท่เลยครับตัวนี้ทุกคน จะมีค่าความอร่อยอยู่ที่50นะครับต่อไปก็จะเป็นท่าทางอีกกันนะครับ เป็นท่าทางผิดกติกาชิงวิ่งก่อนครับชื่อท่าทางนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับทุกคน ถือว่าเท่เลยครับต่อไปก็จะเป็นท่าทางอีกอันหนึ่งครับเตรียมบินออกตัวนะครับโอ้ยตัวนี้เท่นะบินได้ด้วยดูดิทุกคน แจ๋วนะตัวนี้นะค่าความอร่อยอยู่ที่50นะครับทุกคนต่อไปท่าทางครับโจมตีเต็มกำลังนะครับจะเป็นเหมือนนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการนะ โอ้ตัวนี้เท่มากนะครับ ที่นั่งบัลลังก์เราแบบยิงปืนได้ด้วยนะครับตัวนี้มีค่าความอร่อยอยู่ที่50นะครับต่อไปนะครับจะเป็นการ์ดปาร์ตี้ท่าทางนะครับผู้เชี่ยวชาญปากัวนะฮะตัวนี้ต่อไปการ์ดปาร์ตี้ท่าทางทะเยอทะยานเหนือฟ้านะครับจะมีค่าความอร่อยที่50นะครับต่อไปจะเป็นนะครับจะเป็นฉากหลังของเรานะครับทุกคนนะคลังเรือรบนะครับตอนนี้จะมีค่าความอร่อยที่50นะครับต่อไปตอนนี้จะเป็นฉากหลังของสนามบินออกตัวเรือรบนะครับมีค่าความอร่อย50เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นฉากหลังนะครับสถานีซ่อมบำรุงเรือรบนะครับมีค่าความอร่อย50นะครับต่อไปก็จะเป็นฉากหลังห้องบัญชาการเรือรบนะครับตอนนี้ก็จะมีค่าความอร่อย50นะครับต่อไปนะครับจะเป็นเซตหายากนะครับทุกคนนะเราจะได้ทั้งหมด30ชิ้นในซีซั่นพาร์ทนี้นะครับทุกคนอันแรกนะครับก็จะมีหมวกนะครับทุกคนนะ skin หมวกนะครับแล้วก็มีเสื้อนะครับมีหน้าตานะครับมีกางเกงเขียวนะครับเป็นชุดเซตนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเสื้อแดงนะครับมีถุงมือนะครับมีรองเท้า มีหมวกครับหมวกตัวนี้สวยนะครับเป็นสีชมพูนะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีหน้าตานะ แล้วจะมีกางเกงนะครับมีกางเกงเซตสีชมพูนะครับแล้วก็มีกำไลลูกบิดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นถุงมือนะครับแล้วก็รองเท้านะครับแล้วก็จะมีแขนจักรกลนะตัวนี้เท่นะครับทุกคนนะก็จะมี skin ปืน KSG นะครับหรือว่า DBS เรานะครับทุกคนนะ skin สวยนะครับแล้วก็จะได้ bubble มานะครับ bubble นี้นะครับแล้วก็จะมี bubble ที่ขยับได้แฮมจีรีบวิ่งนะครับตัวนี้น่ารักมากนะครับทุกคนแล้วก็จะมี bubble robot นะครับชื่อรักแรกพบนะตัวนี้มี bubble ตัวนี้ครับบินได้นะครับตัวนี้แล้วก็ bubble robot นะครับ bubble จิบไวนะตัวนี้แล้วก็มีอวตารทั้งหมด6แบบนะครับทุกคนนะ โอเคนะทุกคนนะไอเทมต่างๆในซีซั่นพาสนี้เราก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีพวกของอื่นๆด้วยนะครับพวกกุญแจอะไรพวกนี้ด้วยนะครับทุกคนพวกกุญแจดอกกุหลาบและกล่องนะครับส่วนกุญแจสีแดงนะครับผมจะนับได้ประมาณ150อันนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนกุญแจสีชมพูนะครับผมจะนับได้ประมาณ165อันนะตัวนี้ที่เราจะได้ในซีซั่นพาสนี้นะครับที่เหลือก็เป็นกล่องพวกของเล็กๆน้อยๆอีกนะครับทุกคนนะพวกดอกกุหลาบสีทองนะครับหรือว่าเป็นไอเทมอะไรต่างๆด้วยนะครับทุกคนนะโอเคนะทุกคนนะซีซั่นพาสนี้ของสวยๆก็เยอะมากเลยนะครับทุกคนนะก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากจะได้ชุดสวยๆแฟชั่นสวยๆแบบนี้เติมซีซั่นพาสนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนนะร้าน OverTopup เติมรวดเร็วปลอดภัยสะดวกนะไปเติมกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ